ของรางวัลถงภาพลวงตามาแล้ว สองพันเจ็ดร้อย เพชร กับกล่องประดับแบบเลือกได้ และกล่องประดับแบบสุ่ม สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมารับของรางวัลในจดหมาย และก็จะมาพูดอธิบายด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้นะ หรือบางคนอาจจะได้แค่ชั้น เจ็ดสิบห้า คือถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะครับสำหรับโถงภาพลวงตา ของรางวัลเนี่ยก็จะมีแค่ชั้นร้อย ชั้น เก้าสิบ ชั้น แปดสิบ เขาจะไม่มีลงท้ายด้วยเลขห้า แต่ตอนนี้เขาเพิ่มของรางวัลพวกชั้น แปดสิบห้า ชั้น เก้าสิบห้า ชั้น เจ็ดสิบห้า เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ก็คือเราจะรับของรางวัลจากตรงนี้นะครับเพิ่มเติม ถ้าใครผ่านที่หลังอัปเดต patch หลังจากวันที่ สิบแปด อันนี้ก็คือเพื่อนๆได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครลงผ่านก่อนวันที่ สิบแปด เขาก็เลยเพิ่งส่งมาให้ทางจดหมาย เป็นการเพิ่มของรางวัลให้ บางคนอาจจะผ่านไปชั้น เจ็ดสิบห้า และหลังจากที่อัปเดตวันที่ สิบแปด ก็มาผ่านร้อยชั้น ก็คือเราได้ของรางวัลแล้วนะครับ พอเขาอัปเดตของรางวัลเพิ่มเติมมาให้พวกชั้น แปดสิบห้า ชั้น เก้าสิบห้า และชั้น เจ็ดสิบห้า บางคนถึงไม่ได้ของรางวัลในจดหมาย และบางคนถึงได้ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็เช็คดูนะครับว่าเราได้กล่องแบบเลือกเท่ากันหรือเปล่า เพราะโดยรวมแล้วหีบเลือกเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ เราจะได้ประมาณ สี่ ก็จะมีจากชั้นร้อยเนี่ยสองกล่อง ชั้น เก้าสิบห้า นะครับอีกหนึ่งกล่อง และก็ชั้น เก้าสิบ นะครับอีกหนึ่งกล่องด้วยกัน ก็จะเป็น สี่ กล่องนะครับสำหรับหีบแบบเลือก ส่วนหีบแบบสุ่มก็จะมีชั้น แปดสิบห้า นะครับหนึ่งกล่อง และชั้น แปดสิบ อีกหนึ่งกล่อง เราจะได้หีบสุ่ม สอง หีบด้วยกันหรือ สอง กล่องนะครับ ส่วนถ้าเป็นชั้น เจ็ดสิบห้า เราจะได้หีบระดับ ยู อาร์ นะครับแบบสุ่ม สอง กล่องเพชรสามร้อย ถ้าได้แบบนี้ก็คือเราได้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อใครมาผ่านตอนหลังแล้วงงเนาะหีบเลือกเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ เลือกอันไหนดีเหมือนที่เกริ่นไป part ก่อนๆหน้านี้เลยครับก็ให้เลือกในส่วนของต่างหู def ของ Defender แล้วก็สร้อย def ของ Defender หรือเราจะไปเลือกต่างหู def ของ Attacker ได้นะครับตัวละครก็จะได้ยืนได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราเล่นเป็นสาย พี พี อย่างเงี้ยพวกของพวกนี้จะได้ใช้นะครับแล้วก็แหวน crit rate ของ Attacker นอกนั้นไม่ต้องเลือกก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะไปลองเล่นสายพวก Supporter และ Debuffer ในอนาคต อย่างถ้าเราจะเล่นยูโนะก็ไปเลือกต่างหู def ตัวยูโน่ก็จะยืนได้ง่ายมากขึ้น เน้นหลักๆแล้วก็คือจะเป็นพวก def จะคุ้มค่าที่สุด เพราะอย่าลืมว่าประดับพวกนี้มันไม่ได้ประดับ rare ที่สุด เพราะเขาจะไม่มีพวกสร้อยโจมตีเปอร์เซ็นต์เขามีแค่สร้อย crit rate กับข้อสร้อย def ถ้าถามว่าเลือกเป็นพวก crit rate ได้ไหม บอกเลยว่าพวก crit rate เนี่ยจะค่อนข้างเกลือที่สุดในเกมนะครับ ถ้าถามว่า crit rate ทำไมถึงเกลือ คืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งออฟลองเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าแล้ว แต่ถ้าเป็นส่วน def เปอร์เซ็นต์จะหาได้ยากมากกว่า เพราะพวกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง def สูงสุดที่เราสามารถหาได้ก็จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราไม่ปลุกพลังนะ ต่อให้ปลุกพลังก็จะได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะด้วย หมายถึงปลุกเสกนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้น มันไม่เหมือนค่า crit rate นะครับ ซึ่ง crit rate เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เวลาเราทำการปลุกเสกสูงสุดก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือเท่าตัว เราสามารถหาได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นนะครับ ฉะนั้นต่อให้เป็นพวกสร้อย แอล อาร์ แต่เป็นพวก crit rate เปอร์เซ็นต์ต่อให้บวก สิบสอง ก็จะอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆซึ่งมันไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับอุปกรณ์ออฟลองชิ้นหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าต่างหูหรือสร้อย def เวลาเราตีบวก สิบสอง จะได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เทียบเท่ากับอุปกรณ์ทุกชิ้นที่มีในตัวเลยทีเดียวนะครับ ความต่างมันอยู่ตรงนี้นะฮะความต่างมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของ Defense น่ะจะมีผลมากๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับเพื่อนๆเลือกเลยนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนในส่วนของประดับส่วนตัวผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับของฟรีแล้วก็มาไขข้อสงสัยสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับหีบประดับว่าเราได้ครบไหมเพราะโดยปกติเราจะได้ประมาณสี่กล่องนะครับหลังจากที่จบหอร้อยสำหรับหีบแบบเลือกนะหีบแบบสุ่มอีกสองกล่องเผื่อใครที่ไม่ได้เข้ามาในจดหมายแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปแสดงว่าเราไปผ่านทีหลังหรือเรายังไม่ได้ผ่านโถงภาพลวงตาแต่นี้เขาเขียนโถงความทรงจำเฉยฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผมไปแล้วครับ